เด็กอ้วนเนี่ยมันชื่อหลาว ที่จริงมันเป็นเด็กนิสัยดี แต่ดันมาเจอกระเป๋าตก ทีเนี้ยว้าวุ่นเลย
เงินไว้ เงินคุณดีม เสร็จกู จะเอาไงต่อดีวะ จะเอายังไงดีวะ ครับ ประหยัดน้ำประหยัดน้ำเราเป็นคนไทย ประหยัดน้ำโว้ย ครับ ครับ ครับ
เด็กชายเหลา เด็กชายเหลา เธอมาก็ดีละ เธอเขียนอะไรมาให้ครูเนี่ย เขียนแต่ชื่อ ลองบอกเหตุผลครูมาหน่อยดิ ครูจะให้เธอคะแนนเธอยังไงดีเนี่ย
คือ คือ คือครูครับ ครูทำกระเป๋าเงินตกไว้ครับ ผมก็เลยเก็บมาให้ครับ
ขอบใจนะเหลา ทำไมเธอเป็นคนดีแบบนี้เนี่ย
ขอบคุณครับ มันเป็นสิ่งที่พ่อแม่และครูบาอาจารย์สอนผมไว้ตั้งแต่เด็กครับ ผมจึงต้องปฏิบัติตามครับ มันเป็นสิ่งที่ดีครับ
ดีแล้วลูก ทำต่อไปนะ
ครูครับ ถ้าไม่มีอะไรแล้วผมขอกลับก่อนนะครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวก่อนเด็กชายเหลา
ครับ มีอะไรครับครู
ครูมีอะไรจะให้ อ่ะ ในฐานะเธอเป็นคนดี เก็บของแล้วมาคืนส่งครู ครูมีดินสอให้เธอห้าด้าม เอาไปใช้นะ หรือว่าไปแบ่งเพื่อนก็ได้
ขอบคุณครับ
ไปไหนมาวะร้องนานเลย
ไปหาครูดีมา ครูดีมให้ดินสอตั้งห้าแท่ง นี่
ดีเลยดีเลยกำลังต้องการใช้ ฮะ กี่แท่งนะ
ครูให้มาห้าแท่ง
ทำไมมีหก หกแท่งมันมีหกแท่ง
ฮะ หกแท่งเหรอ
ครูครับ